คอลัมน์ วิสามัญบันเทิง โดยสันสตอแมน หุ้นสื่อถือไว้ทำไม กดขี่ยังไม่พอ ต้องมาเสียเวลาประชาชนอีก นี่ไม่รู้ว่าฮิวโก้จุลจักรจักรพงษ์ถูกกดขี่ด้วยอำนาจของใครผู้ใดอยู่ จึงได้โพสต์ข้อความนี้ แต่เท่าที่เช็คดูประวัติเจ้าตัวจากวิกิพีเดีย จุลจักรจักรพงษ์ชื่อเล่นเล็ก มีชื่อจริงว่าฮิวโก้ จุลอเล็กซานเดอร์ เลวี เกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษ เป็นบุตรชายคนโตของหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงษ์กับแอลเลนเลวี ถือเป็นพระนัดดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ ซึ่งเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเชษฐาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ฮิวโก้มีเชื้อสายไทย อังกฤษ รัสเซีย ยูเครน และสกอตผ่านทางมารดา และเขายังมีน้องชายต่างบิดาหนึ่งคนคือ โดมินิก ภูวสวัสดิ์จักรพงษ์ ในวัยเด็ก จุลจักรได้ศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา จากนั้นไปเรียนต่อที่โรงเรียนชาร์เตอร์เฮาส์ กรุงลอนดอน อันหนึ่ง เนื่องจากจุลจักรจักรพงษ์ใช้นามราชสกุลตามมารดา นามสกุลของเขาจึงไม่ใช้คำลงท้ายณอยุธยา เขาสมรสกับทัศนาวลัยองอาจอิทธิชัย และเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามตามภรรยา มีบุตรชายสองคนคือ ทัศนจักรจักรพงษ์หรือชื่อเล่นฮาร์เปอร์ และปารุตจักรพงษ์ชื่อเล่นฮันเตอร์ จุลจักรมีโอกาสมาเป็นนายแบบโฆษณาชิ้นแรกในนมเปรี้ยวดัชมิล ต่อมาได้เซ็นสัญญากับค่ายกันตนา ผลงานละครมีเรื่องลูกผู้ชายหัวใจเพชร คุณแจ๋วกะเพราไก่ บ้านรังนกไม้ มิติใหม่หัวใจเดิม ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แสดงภาพยนตร์เรื่อง เก้าเก้าเก้า เก้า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  ต่อติดตาย ต่อจากนั้นได้เล่นดนตรีในชื่อวงสิบล้อ มีผลงานด้วยกัน สี่ ชุด นอกจากนี้ทางด้านผลงานการแต่งเพลง ฮิวโก้ยังมีเครดิตในการแต่งเพลงของนักร้องสาวชาวอเมริกัน บียองเซ่ ให้กับเพลง Disappear ในอัลบั้ม I Am Sasha Fierce ฮิวโก้ก้าวสู่ฐานะนักร้องเดี่ยว และกำลังเข้าสังกัด Roc Nation ในนิวยอร์ก และทำเพลงและจะออกขายปลายปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต่อมาในต้นปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ฮิวโก้ได้ปล่อยซิงเกิลที่มีชื่อว่า Bread and Butter โดยใช้เป็นเพลงประกอบโฆษณาของแบรนด์ Victoria's Secret สังกัด Roc Nation ของ Jay-Z พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ออกอัลบั้มดำสนิท ภายใต้สังกัด Music Move มีโปรดิวเซอร์คือมณฑลจิรา มีแนวเพลงอินดี้ร็อกผสมกับบลู เพลงดำสนิทในอัลบั้มนี้ได้รับรางวัลเพลงยอดเยี่ยมจากเวทีสีสันอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเก้า จุลจักรได้แสดงความฮือฮาแก่สังคม เมื่อให้สัมภาษณ์กับนิตยสารสารคดี เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยเป็นการแสดงออกถึงวิสัยทัศน์และทัศนคติของตนเองต่อวัยรุ่นและสังคมไทย ที่แสดงออกให้เห็นถึงความเป็นอิสระเป็นตัวของตนเองอย่างชัดเจน หลังจากนั้นจึงได้ไว้ผมยาวและไว้หนวดไว้เคราซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงบุคลิกไปโดยสิ้นเชิง ครับ จากประวัติคร่าวๆ นี่ก็ไม่เห็นว่าชีวิตฮิวโก้จะถูกกดทับกดขี่จากอำนาจของใคร เห็นมีแต่ความเป็นอิสระสะดวกสบาย สมบูรณ์พร้อมทั้งชื่อเสียงเงินทอง อยากทำอะไรก็ได้ทำตามใจปรารถนา ซ้ำมีหน้ามีตาในสังคมตามฐานานุรูปที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ ก็เลยไม่เข้าใจว่าคุณฮิวโก้มีอะไรในใจลึกๆอยู่ หรือถึงได้โพสต์ กดขี่ยังไม่พอต้องมาเสียเวลาประชาชนอีก อีกทั้งยังโพสต์ภาพผู้ชายชูนิ้วกลาง มีข้อความว่ามึงจะให้กูออกไปเลือกตั้งกันทำไม คุณฮิวโก้คิดและมองอย่างด้อมส้มว่าพรรคที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงครึ่งของสภาจะต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรี คนอื่นพรรคอื่นหมดสิทธิ์ ผิดไปจากคุณพิธาแล้ว ต้องถือว่าเป็นการปล้นตำแหน่งแบบหน้าด้านๆกันนั้นหรือ คุณฮิวโก้จะไม่ลองอยู่กลางๆ รักษาประโยชน์ของตน รักษาความมั่นคงของชาติ สถาบัน แล้วหันไปถามตัวการ เหมือนที่คนเขาถามเขาแซวกันบ้างแล้วว่า หุ้นสื่อ มึงจะถือไว้ทำไม สันขวาน คอลัมน์ วิสามัญบันเทิง โดยสันสตอแมน